ลงคลิปวิดีโอใน Microsoft Teams ใน Google Classroom อย่างไร ให้นักเรียนมีสมาธิในการดูมากขึ้น เรื่องนี้สำคัญมากจริงๆครับ เรื่องนี้สำคัญกว่าที่คิด สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ แล้วนี่ก็คือคลิปวิดีโอที่ สิบเอ็ด ของเรื่องนะครับ Microsoft Teams สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ ทางไกลกลับด้านหรือแบบผสมผสานก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณครูเนี่ยจะนำไปใช้ในบริบทไหน ซึ่งทุกๆบริบทเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งสำคัญหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มสีสัน เพิ่มความสนุก แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับการเรียนการสอนด้วยนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันไอเดียดีๆนะครับ ซึ่งตัวเองเนี่ยนะครับก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนครูนะครับ ก็เลยว่าเฮ้ยมุมนี้เราไม่เคยนึกถึงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ ได้สนทนากับเพื่อนครูที่ใช้อะไรเหมือนๆกันเนี่ย ผมมั่นใจว่าเราจะได้ไอเดียมาต่อยอดไอเดียอะไรใหม่ๆแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ลองคุยกันนะครับผม เคยไหมครับเวลาที่เราลงคลิปวิดีโอเนี่ยใน Microsoft Teams หรือแม้กระทั่งใน Google Classroom เองเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมลงเป็นลำดับการเรียนรู้ไว้ ข้อที่หนึ่งผมบอกว่าชมคลิปวิดีโอแบบมีอ่าชมคลิปวิดีโอเรื่องนี้นะครับ สมมุติแล้วผมกดคลิกไปนะครับ ถ้าเกิดใครลงคลิปวิดีโอนะครับ ใครที่ลงคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ไม่ได้มีการใส่ไปในเว็บไซต์อย่าง เค ไฟ พี ดอท โอ อาร์ จี ไม่ได้ใส่ไปในเว็บไซต์ไอเดียแรกเลยนะครับ ที่หลายๆท่านรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ผมขออนุญาตพูดแบบเร็วๆ ซ้ำๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือการนำวิดีโอที่คุณครูทำนะครับ อาจจะสร้างขึ้นมาเอง หรืออาจจะหามาก็ได้ ไปทำให้เป็นวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ หรืออาจจะไม่ทำก็ได้นะครับ แล้วนำมาใส่ในเว็บไซต์ เค ไฟ พี ดอท โอ อาร์ จี เมื่อเวลาเรานำไปแปะใน Google Classroom หรือใน Microsoft Teams แล้วเนี่ย เมื่อเวลานักเรียนกดคลิกมานะครับ มันก็จะเจอคลิปวิดีโอที่คุณครูแปะไว้อันเดียวแบบนี้ ซึ่งอยู่ในเว็บไซต์ เค ไฟ พี นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะมารบกวนนักเรียนด้านขวามือเนี่ย ก็จะหายไปนะครับ อันนี้ไอเดียแรกเนาะ ไอเดียที่สองก็คือการนำไปใส่ในเว็บไซต์ Edpuzzle ซึ่งผมเคยพูดถึงไปแล้วก็จะไม่พูดซ้ำนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูที่ TEACHDENT shared ได้ แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอไอเดียง่ายๆแบบนี้ครับ วิธีการก็คือนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยไปที่ อ่า Google Drive ของตัวเองนะครับ ไปที่ Google Drive ของตัวเอง หลังจากนั้นนะครับ เรากดคลิกขวาครับ แล้วเลือก Google Slide นะครับอ่ากดคลิกหนึ่งครั้ง เพื่อเปิด Google Slide ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เปิด Google Slide ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราเปิด Google Slide มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตั้งชื่อสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะเป็นชื่อของคลิปวิดีโอก็ได้ ผมจะลองตั้งเป็นเกี่ยวกับ การส่งอีเมลนะครับ การส่ง อีเมล ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะลบนะครับ กล่องข้อความอันนี้ออก หลังจากนั้นผมทำอะไรครับ ผมไปที่แท็บเมนูแทรก แล้วกดไปที่วิดีโอนะครับ มันก็จะมีตัวเลือกให้เราเนี่ยเลือกอยู่สามอันก็คือค้นหาตาม ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ Google Drive ในที่นี้ผมเลือกตาม ยู อาร์ แอล นะครับ ผมก็จะไปเอา ยู อาร์ แอล ของคลิปวิดีโอที่ผมต้องการจะไปแปะนะครับ มาแบบนี้นะครับ ผมก็จะไปคัดลอกมา แล้วก็นำมาใส่นะครับ ในส่วนของ วาง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับในลักษณะแบบนี้แล้วกดเลือกนะครับ หลังจากที่เรากดเลือกแล้วนะครับ มันก็จะทำการแทรกวิดีโอเข้ามาตรงนี้ ซึ่งก็มีการปรับตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ปรับนะครับ ผมก็จะขยาย ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วมันนำมาจัดไว้ตรงกลางสักนิดหนึ่ง นะครับ ในลักษณะแบบนี้เนาะ หลังจากที่เราใส่แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนำวิดีโอนะครับที่แทรกเข้ามาจาก Youtube เนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นสร้างเองหรือหามานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ไปอ้างอิงใน Microsoft Teams หรือใน Google Classroom นะครับ ในกรณีที่เราไปนำคลิปของท่านอื่นมานะครับ หลังจากที่เราแทรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะกดไปที่เมนูไฟล์ แล้วกดไปที่คำว่าเผยแพร่ไปยังเว็บ แล้วก็กดปุ่มเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วกดโอเคนะครับ หลังจากที่เรากดเผยแพร่เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ลิงก์ขึ้นมาชุดหนึ่งให้เราทำการกด คอนโทรล ซี ไว้นะครับ กด คอนโทรล ซี ไว้แบบนี้นะครับ แล้วนะครับ เราก็กลับมายังนะครับ Microsoft Teams ของเรานะครับ ตอนนี้หลายท่านเริ่มนึกภาพตามไปแล้วว่าสิ่งที่ผมทำก็คือการนำวิดีโอที่เราจะให้นักเรียนดูเนี่ยไปใส่ใน Google Slide แล้วเผยแพร่เป็นเว็บมานะครับ แล้วก็นำลิงก์มาแปะใน Microsoft Teams หรือว่า Google Classroom นะครับ ผมจะขออนุญาตกดแก้ไขนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลิงก์นะครับ ผมจะลบอันนี้ออก แล้วก็ใส่ลิงก์อันใหม่เข้าไปแล้วกดแทรกนะครับ อ่า ในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่ผมใส่เรียบร้อยแล้วผมก็จะกดเครื่องหมายถูกนะครับ อ่า ทีนี้เมื่อนักเรียนเข้ามานะครับ ดูลำดับการเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง สมมุติว่า ผมเขียนว่าให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการส่งอีเมลนะครับ คลิกที่นี่นะครับ นักเรียนก็จะกดคลิก เมื่อนักเรียนกดคลิกแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะมาในหน้าที่คุณครูเนี่ยได้แปะคลิปวิดีโอไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากด play นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้ สามารถที่จะขยายใหญ่ได้นะครับ แล้ววิดีโอที่ขึ้นมาโชว์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่คุณครูทำเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีวิดีโอไม่มีวิดีโอมารบกวนตรงนี้นะครับ หรือบางครั้งด้านล่างอาจจะเป็นวิดีโออะไรขึ้นมาโชว์เล็กน้อย แต่มันก็ไม่เยอะนะครับ เท่ากับการที่เราแปะลิงก์ของ YouTube ตรงๆ เพราะถ้าเกิดเราแปะตรงๆเนี่ยวิดีโอมันจะปาปรากฏขึ้นด้านขวาเยอะมาก ซึ่งอาจจะดึงดูดความสนใจของนักเรียนไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียง่ายๆที่อยากจะฝากไว้ให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่อาจจะเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ยังไงก็อยากจะให้แชร์ให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับ ยังไงใครมีไอเดียอื่นๆเกี่ยวกับการใช้งาน Microsoft Teams ตรงนี้ก็สามารถที่จะส่งเข้ามาแนะนำได้นะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT Share ด้วย ทุกท่านสามารถติดตามรายการทั้งหมดของ Teachdent Share ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท teachdent share ดอท คอม นะครับ พบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ